ต้องการฟื้นฟูเนี่ยต้องทานยาแบบไหนครับ ช่วยแนะนำหน่อย
อันดับแรกฟื้นฟูสุขภาพกายก่อนนะคะ อ้วนไหมคะ
อืม อ่า
แข็งแรงดีไหมคะ ออกกำลังกายไหมคะ ไขมันสูงไหมคะ มีโรคประจำตัวไหมคะ
ค่ะ
อันดับแรกดูสุขภาพกายก่อนเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้นะคะ
อืม
คนที่ออกกำลังกายนะน้องตัง ออกกำลังกายเป็นสม่ำเสมอเนาะ
ค่ะ
ไม่มากเกินนะ
อืม
ถ้าออกมา
<laughs>
กเกิน ต้องทำอะไรเหนื่อยนะคะ
ค่ะ
ก็ทั่วไปคำแนะนำก็คือนะคะ สี่วันต่อสัปดาห์นะคะ ครั้งหนึ่งก็ประมาณ
อา
ไม่น่าจะเกิน สี่สิบ นาที ชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ต้องออกกำลังกายแบบไหนคะคุณหมอแบบ
นะคะแล้วก็
cardio หรือแบบว่าเอ่อสบายๆยืดเส้นยืดสายถึงจะมีผลด
ทำได้
ี
ค่ะ ได้ทั้งหมดจริงๆแล้วต้องรวมๆกัน อันที่หนึ่งก็คือเรื่องกล้ามเนื้อนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เรื่องโทนของกล้ามเนื้อต่างๆ อันที่สองคือ cardio เพราะเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็เหมือนกับการออกกำลังกายเหนื่อยๆ หัวใจปอดต้องแข็งแรงนะคะ
อืมๆ
อันที่สามคือผ่อนคลายนะคะ ออกแล้วก็นวดซะหน่อย สปาอบไอน้ำอะไรเนี่ย อย่างอย่างเงี้ยนะคะ
อื
ก็จะทำให้
มๆๆค่ะ
ทำให้แข็งแรง คือคนที่ออก ออกกำลังกายนี่นะคะ เซ็กมักจะดีค่ะนะคะ
ค่ะ
ว่ากล้ามเนื้อต่างๆนะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยในการมีเซ็กเนี่ยมันแข็งแรงนะคะ คือร่างกายคนเรานี่ไม่ใช่ว่าเซ็กเนี่ยนะก็ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะอวัยวะเพศที่มันดีนะน้องตัง
ค่ะ
จริงๆเซ็กมันเริ่มจากสมองนะคะ
อืม ค่ะ
เขา ค่ะ คือเริ่มจากสมอง สมองเราต้องดีนะคะ ถ้าสมองเราไม่ดีมันก็ไม่สั่งการต่างๆนะคะ
อืม <chuckles> ค่ะค่ะ
สมองมัว ไมเกรน แอทแทก อะไรเงี้ยพวกนี้ก็แย่ ดังนั้นสรุปว่าเซ็กดีอย่างที่เริ่มเราเริ่มก็ดูแลสุขภาพกายตัวเองก่อน สุขภาพกายดีแล้วนะคะ เซ็กก็มักจะดีตาม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีจริงๆอันนึงที่ทำให้เซ็กดีก็คือเรื่องของเมื่อกี้ชัญวลีพูดถึงวงกลมก็คือสิ่งแวดล้อม
ค่ะ อืม
เชื่อว่าศิลปะทำให้เซ็กดีน้องตัง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ศิลปะในทุกๆทุกด้านทุกแขนงเลยหรือเปล่าคะ
ใช่เลย ใช่เลย มันทำให้จิตใจอ่อนโยนนะคะ แล้วก็มองเห็นความงาม
อืม ค่ะ
ต่างๆนะคะ แล้วก็จิตใจอ่อนไหวมากขึ้นนะคะ สะเทือนใจมากขึ้น
อืม
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นองค์ประกอบเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ เรื่องของสุดท้ายเรื่องเซ็กส์นะคะ ก็จะมาลงเอยตรงนั้น ดังนั้นศิลปะทุกขนานนะคะ
อืม
การอ่านนะคะ การวาดรูปนะคะ การถ่ายรูปอะไรมากมายนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะอาจจะทำให้เซ็กดีขึ้นนะคะ
ส่วนเรื่องการรับประทานแล้วคุณหมอหลายๆคนเนี่ยบางทีเนี่ยอยากจะมีทางลัดอยากจะหาตัวช่วยให้มันฟื้นฟูให้มันปึงปังคงนานไวๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นผลดีหรือผลร้ายหรือต้องพิจารณาเรื่องการรับประทานนี่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ เดิมชัญวลีก็บอกว่าเรารับประทานอาหารครบหมู่ก็เพียงพอ ถ้าเราครบหมู่ไม่ไหวเราอาจจะต้องเสริมวิตามินเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเราอายุมากขึ้นนะคะ เราทานอาหารผักผลไม้ไม่เพียงพอนะคะ หรือว่าอาหารโปรตีนไม่เพียงพอนี่อาจจะต้องใช้อาหารเสริมช่วยนะคะ
ค่ะ
วิตามินช่วยนะคะ หรืออาหารเสริมต่างๆช่วย แต่ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่าอาหารเสริมเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใส่ฮอร์โมนเข้าไป ก็เราไม่ต้อง ต้องไม่ไปรับที่อาหาร
อืม
อาหารเสริมชนิดที่เป็นรวมๆ เราจะเลือกเอาวิตามิน A B C D แคลเซียม
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิตามินดีอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นอย่างๆ
อืม
ซึ่งไม่รวม แต่ถ้าเป็นอาหารเสริมรวมหลายอย่างต้องระวังว่าเสริมฮอร์โมน ซึ่งจะเกิดอันตรายต่อนะคะ
ค่ะ
ต่อร่างกายของเรานะคะ
รักคืออะไร